หลวงพ่อเดิมพุทธสโรเป็นพระเกจิที่มีชื่อเสียงอย่างมากในอดีตซึ่งหลายคนรู้จักกันดีว่าท่านเป็นอดีตเจ้าวาดแห่งวัดหนองโพอําเภอตาครีจังหวัดนครสวรรค์ด้วยความเมตตาและเรืองวิทยาคมของท่านทําให้กล่าวกันว่าท่านคือเทพเจ้าแห่งนครสวรรค์ท่านมีลูกศิษย์อยู่มากมายและเป็นที่รู้จักหลายรูปเช่นหลวงพ่อกวยชุตินทโรแห่งวัดโคศีตารามจังหวัดชัยนาทหลวงพ่อจรันทิตาธรรมโม แห่งวัดอัมพรวันจังหวัดสิงห์บุรีเป็นต้นผมได้มีโอกาสเดินทางไปท่องเที่ยวที่วัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์เพื่อเข้าชมพิพิพธภัณฑ์และศึกษาเรื่องราวของหลวงพ่อเดิมโดยมีอาจารย์เอ็มออนคำนวณวิทย์และไกเยาวชนให้คําแนะนําครับจึงได้ทราบว่าท่านเป็นที่เคารพรักของชาวหนองโพอย่างมากแม้ว่าท่านจะมรณภาพไปนานหลายสิบป,ปีตั้งแต่ปีพุทธศักราช2494 ความศรัทธานี้ได้สืบทอดมาสู่รุ่นต่อรุ่นจนถึงปัจจุบันอย่างไม่เสือ่อมคลายหลวงพ่อเดิมเป็นพระที่สมถะมักน้อยแม้จะมีลาบสักการะเข้ามามากแต่ท่านก็ไม่เคยยินดีในลาบสักการะนั้นมีครั้งหนึ่งท่านได้รับพระราชทานสมณศัตว์แต่ท่านไม่ได้เดินทางไปรับพัดยศจนลูกศิษย์ต้องเดินทางไปรับพัดยศกลับมาวัดกันเองความเมตตาของท่านยิ่งเป็นการเพาะบ่มความศรัทธาให้มีความมั่นคงจนก่อเกิดพิพิธภัณฑ์หลวงพ่อเดิมพุทธโสโร สร้างด้วยความศรัทธาของชาวหนองโพเพื่อเป็นแหล่งรวบรวมข้อมูลของหลวงพ่อเดิมจากคนเก่าแก่ไม่ให้ถูกหลงลืมไปความโดดเด่นของพิพิธภัณฑ์หลวงพ่อเดิมก็คือมีข้อมูลที่สมบูรณ์เพราะได้รับการออกแบบมาเป็นอย่างดีมีทั้งภาพเก่าเครื่องใช้ต่างๆของหลวงพ่อเดิมวัตถุมงคลที่ท่านสร้างพระคัมภีตำรายาและข้อมูลอื่นๆอีกมากมายและเป็นโอกาสที่เราจะได้สักการะอัฐิท่าของหลวงพ่อเดิม ซึ่งได้นำมาปฏิสฐานอยู่ในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้อีกด้วยได้แก่เส้นเกษาและทันตท่าหรือฟันหลวงพ่อเดิมเป็นพระที่ทรงอภิญญาครับแม้กระทั่งช่วงมันปลายชีวิตท่านก็ได้รู้ว่าอีกไม่นานท่านต้องละสังขารจึงได้สั่งการให้ลูกศิษย์สร้างลงบรรจุสังขารของท่านไว้เพื่อเตรียมการไม่ให้เกิดความวุ่นวายในภายหลังโดยลงบรรจุสังขารของท่านนั้นได้เก็บรักษาและจะแสดงไว้ที่พิพิธภัณฑ์หลวงพ่อเดิมเช่นกันครับ เมื่อชมพิพิธภัณฑ์กันแล้วสิ่งสําคัญที่ผมขอแนะนําให้ไปกราบสักการะก็คือรูปหล่อหลวงพ่อเดิมซึ่งหลวงพ่อเดิมได้นั่งเป็นแบบให้สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช2482เป็นการสร้างในขนาด